ข่าวภาคค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนอ โหมจูเว่เริ่มตั้งโต๊ะคุยดึงป็อกบ้ากลับถิ่นแล้ว โดยทางจูเวนตุสผมเปิดการเจรจากับมิโร อาเรโอล่านะฮะเอเจนต์ของปอลป๊อกบ้ากองกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อดึงเขากลับร่วมทีมอีกรอบในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยทางเลอเทนสปอร์ตและผมสื่อในฝรั่งเศสรายงานมาว่าการเจรจาในภารกิจอ่าป็อกบ้า return ของจูเวนตุสได้เริ่มนับหนึ่งแล้วที่การพูดคุยกับมิโน เรโอล่าเอเจนต์คนดัง เรามีข่าวกับกองกลางร้อยทรงผมมานานหลายเดือนแล้ว โดยทัพม้ารายจำเป็นจะต้องดึงกองกลางรายใหม่เข้ามาร่วมทีมเพราะมิเรเลมเปียนิชกองกลางบอสเนียคนเนี้ยน่าจะย้ายออกค่อนข้างแน่นอนแล้วเช่นเดียวกับอาเดงบราบิโอตกองกลางของฝรั่งเศสที่เพิ่งย้ายมาได้แค่ฤดูกาลเดียวเท่านั้น โดยป็อกบ้านั้นเคยย้ายออกไปจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะผมตอนเป็นวัยรุ่นก่อนจะมาแจ้งเกิดกับจูเวนตุสและก็ย้ายกลับโอลด์แทฟฟอร์ดนะฮะในปี สองพันสิบหก ด้วยค่าตัวสูงถึง หนึ่งร้อยห้า ล้านยูโรทว่าด้วยสัญญาที่เหลืออีกเพียงแค่หนึ่งปีเศษนะครับผมข่าวย้ายทีมจึงแรงอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียว โดยสื่อเจ้าเดิมระบุว่าจูเวนตุสนั้นค่อนข้างจะทางสะดวกในการพูดคุยกับป็อกบ้าอยู่แล้วเพราะเรอัลมาดริดบาร์เซโลนาและก็ปารีสแซงต์แชร์กแมงนั้นเกิดความลังเลที่จะทุ่มเงินไล่ล่าตัวแข้งวัย ยี่สิบเจ็ด ปีรายนี้เราได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ทำให้ขาดรายได้อย่างมากเลยทีเดียวอ่านะผมเป็นว่างานนี้นะฮะป็อกบ้าต้องรอดูกันต่อไปว่าอนาคตของเขาจะเป็นเช่นไรกันต่อไปครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ โควิดทำพิษแมนยูอ้วกแตกหนี้พุ่งไตรมาสแรกโฉดกระทะลุถึง หนึ่งจุดเจ็ด หมื่นล้านกันเลยทีเดียว โดยทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมหนี้พุ่งนะฮะรวดเดียวในช่วงไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบ จนยอดรวมทะลุไป หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทแล้วเพราะพิษโควิด สิบเก้า และไม่ได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกอีกต่างหาก โดยทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะฮะประกาศผลประกอบการของสโมสรในรอบ สาม เดือนแรกของปี สองพันยี่สิบ มาว่า มีหนี้สินเพิ่มมากขึ้นประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสี่ ล้านปอนด์หรือประมาณ ห้าพันเก้าสิบหก ล้านบาทซึ่งผลกระทบส่วนใหญ่มาจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยหนี้ของปีศาจแดงเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะส่งผลให้สโมสรมียอดรวมหนี้สูงถึง สี่ร้อยยี่สิบเก้า ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาทไปแล้วทำให้เวลานี้ต้องปรับการคาดการณ์ใหม่หลังก่อนหน้านี้เคยคาดการณ์กันว่าจะมีรายได้ในปีนี้สูงถึง ห้าร้อยหกสิบถึงห้าร้อยแปดสิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ สองหมื่นสองพันสี่ร้อย ล้านบาท ถึง สองหมื่นสามพันสองร้อย ล้านบาทกันเลยทีเดียว โดยนอกจากนั้นนะผมอีกเหตุผลหนึ่งที่สำคัญที่ทำให้แมนยูนั้นมีรายได้ลดลงก็คือการไม่ได้ไปเล่นกับถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้และได้เงินจากค่าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดทางโทรทัศน์น้อยลงนั่นเอง โดยเขาได้บอกว่าปีศาจแดงแถลงข่าวมาว่ารายได้จากการถ่ายทอดสดสำหรับช่วงไตรมาสนี้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหก ล้านปอนด์ลดลงประมาณ ยี่สิบเจ็ดจุดแปด ล้านปอนด์หรือประมาณ ห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับไตรมาสเดียวกันกับของปีที่แล้ว สาเหตุหลักนั้นมาจากเงินลดไปประมาณ สิบห้า ล้านปอนด์สำหรับการถ่ายทอดสดหลังฤดูกาล สองพันสิบเก ก้า สองพันยี่สิบ ต้องเลื่อนโปรแกรมการแข่งขันไป รวมทั้งการไม่ได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและผลกระทบจากการเล่นเกมเยือนพรีเมียร์ลีกน้อยลงไป สอง นัดนั่นเอง ขณะที่รายได้จากเกมการแข่งขันในไตรมาสนี้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้าจุดหนึ่ง ล้านปอนด์ลดลงไปประมาณ สองจุดหก ล้านปอนด์หรือประมาณ แปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะเมื่อเทียบกับไตรมาสเดียวกันของปีที่แล้วรวมทั้งได้ผลกระทบจากการที่ต้องเลื่อนการแข่งขันฟุตบอลยูโรปาลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเกมในบ้านและจากการที่ไม่มีการแข่งขันตั้งแต่กลางเดือนมีนาคมที่ผ่านมาอ่านะผมเป็นว่างานนี้นะฮะแมนยูของเราก็นี่เริ่มเพิ่มกระฉูดแล้วนะผมแบบนี้ตลาดซื้อขายหน้าร้อนนะผมมีอาจจะต้องพิการก็เป็นได้นะฮะไม่แน่ต้องรอดูกันต่อไปนะผมว่าจะเป็นเช่นไรครับโอ้โหเป็นหนี้แล้วจะไปซื้อเพิ่มนี้แบบนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันครับต้องรอลุ้นกันต่อไป เราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ น่าจับตามองแมนยูเล็งคว้านูโน่ตามรอยบรูโน่ โดยปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมตกเป็นข่าวกำลังเล็งคว้าตัวดาวเตะสปอร์ติ้งลิสบอนมาเสริมความแข็งแกร่งตามรอยบรูโน่เฟอร์นันเดส โดยเดลิสตาร์สื่อดังของอังกฤษแฉว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลอังกฤษนะฮะกำลังพิจารณาคว้าตัวนูโน่เมนเดสแบ็กซ้ายชาวโปรตุเกสของสปอร์ติ้งลิสบอนสโมสรในลีกสูงสุดของโปรตุเกสมาสู่ถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดนั่นเอง สำหรับนูโน่วัย สิบเจ็ด ปีคนนี้ถือเป็นเพชรเม็ดงามของวงการฟุตบอลโปรตุเกสนะฮะในตำแหน่งฟูลแบ็กจอมบุกที่เต็มไปด้วยทักษะและก็การไปกับบอลอย่างยอดเยี่ยมซึ่งรายงานจากเดลี่สตาร์ระบุว่านานี่อดีตปีกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นเป็นคนแนะนำแข้งรายนี้ให้กับปีศาจแดงโดยความจริงแล้วนูโน่คนนี้ก็เกือบได้ย้ายมาอยู่กับปีศาจแดงนะฮะพร้อมกับบรูโน่เฟอร์นันเดสเมื่อช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาแต่สุดท้ายตกลงกันไม่ได้นะผมซึ่งอย่างไรก็ตามยูไนเต็ดก็พร้อมกลับมาล่าตัวเขาอีกครั้งหลังจบฤดูกาลนี้ ทั้งนี้นะผมนูโน่เหลือสัญญากับทางสปอร์ติ้งลิสบอนถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่เขาไม่คิดจะต่อสัญญาฉบับใหม่ที่ทางต้นสังกัดยื่นให้ สอง ปี เพื่อรอข้อเสนอจากทีมอื่นๆทำให้ทางสปอร์ติ้งนั้นพร้อมจะพิจารณาปล่อยออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ถ้าได้ค่าตัวประมาณ สิบ ล้านปอนด์นะฮะหรือประมาณ สามร้อยแปดสิบเก้า ล้านบาทเท่านั้นเอานะผมเป็นว่างานนี้ถูกและก็ดีมีจริงนะฮะต้องรอดูกันต่อไปว่าแมนยูจะเด็ดเด็กคนนี้เข้ามาสู่ชายคาโอลด์แทฟฟอร์ดได้ไหมในช่วงนี้ เราดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ โดยแฟนแมนยูเร้าผีแดงคว้าจอมแอสซิสต์ท่าวืดซานโช โดยคนนี้จำสุดนะผมเมื่อแฟนบอลทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยากจะให้ทีมรักของตนนั้นคว้าตัวดาวเตะจอมแอสซิสต์มาเสริมทัพถ้าชวดคว้าจาดอนซานโชปีกของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ โดยทางแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์สื่อท้องถิ่นของเมืองแมนเชสเตอร์เปิดเผยมาว่าแฟนบอลปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องเห็นปีศาจแดงคว้าตัวเอมิเลียโนบูเอนเดียกองกลางชาวอาร์เจนตินาของนกขมิ้นเหลืองอ่อนนอริชซิตี้สโมสรร่วมศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะฮะมาสู่ถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้ถ้าพลาดดึงจาดอนซานโชไปทีมชาติอังกฤษของเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นั่นเอง โดยทั้งนี้ซานโชวัย ยี่สิบ ปีคนนี้ถือเป็นเป้าหมายหลักในการเสริมทัพของนักลูกอมโอเล่กุนนาร์โซชานะฮะผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมโดยซัดไปแล้ว สิบสี่ ประตูกับอีก สิบหก แอสซิสต์จากการลงเล่นทั้งหมด ยี่สิบสี่ นัดในบุนเดสลีกาเยอรมันฤดูกาลนี้อย่างไรก็ตามจากการที่เขามีค่าตัวประมาณ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์นะฮะหรือประมาณ สามพันเก้าร้อย ล้านบาททำให้แฟนบอลปีศาจแดงมองมาว่าควรจะมองตัวเลือกอื่นเผื่อเอาไว้หน่อยและมองไปที่บูเอนเดียวัย สาม ปีคนนี้ที่ทำไปแล้ว เจ็ด แอสซิสต์ในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้และยังสามารถเล่นทั้งปีกขวาปีกซ้ายและกองกลางตัวรุก โดยให้ความคิดเห็นไว้อย่างได้น่าสนใจเลยนะครับว่าเขาเป็นนักเตะที่เก่งกว่านี้ได้อีกนะเป็นนักเตะฝั่งขวาโดยธรรมชาติค่าตัวจะถูกลงมามากเลยถ้านอริชซิตี้ตกชั้นไป ผมอยากได้เขามามากกว่าแจ็คกิลิสหรือเจมส์เมดิสันอีกนะ เขาเป็นนักเตะที่สร้างโอกาสได้เยอะแถมยังปะทะได้ดีเยี่ยมอีกด้วยถ้าเราไม่ได้ซานโชผมจะเลือกเขาเขาเป็นนักเตะที่สร้างโอกาสได้ทำแอสซิสต์ได้มีส่วนร่วมกับการทำประตูได้สถิติของเขามันบอกทุกอย่างหมดแล้ว หรือว่าประมาณว่าผมชอบคนนี้นะเป็นนักเตะที่มีศักยภาพที่สูงมากเลยทีเดียวอ่านะผมเป็นว่างานนี้นะฮะแฟนบอลก็เร้านะผมว่าให้เอาแข้งคนนี้ดีกว่าถ้าเกิดว่าวืดซานโชนะฮะอย่างน้อยก็คิดว่าตัวเขานั้นก็ไม่ขี้เล้าขี้เหร่ไปกว่าซานโชมากสักเท่าไหร่นัก เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับชอชูกรีนวูดไม่ดีพอที่จะเก่งเหมือนอดีตหอกดังของแมนยู โดยบรูคชอนะผมฟูลแบ็กของแมนเชสเตอร์ระบุเลยว่าถ้าหากเมสันกรีนวูดยังทำงานอย่างขยันขันแข็งแบบนี้แล้วล่ะก็เขาก็มีโอกาสที่จะเก่งเหมือนโรบินฟานเบอร์ซี่เลยนะพร้อมบอกว่ากรีนวูดคนนี้เป็นหนึ่งในคนที่ถนัดทั้งสองเท้าที่เก่งที่สุดเท่าที่ตนเคยเจอมา โดยลุคชอนะผมแบ็กซ้ายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะยอดสโมสรแห่งเวทีฟุตบอลอังกฤษแสดงความเชื่อมาว่าเมสันกรีนวูดกองหน้าดาวรุ่งของทีมมีคุณสมบัติดีพอที่จะเก่งเหมือนโรบินฟานเบอร์ซี่อดีตยอดดาวเตะชาวดัตช์นั่นเอง โดยหลังจากซีซั่นก่อนกรีนวูดได้ลงเล่นในทีมชุดใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปแล้วสี่นัดเขาก็ได้รับโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องมากยิ่งขึ้นในซีซั่นนี้โดยเขาได้ลงเล่นไปทั้งหมด สามสิบหก นัดในทุกรายการพร้อมกับทำได้ สิบสอง ประตูแบ่งเป็นในลีก ห้า ลูกยูฟ่ายูโรปาลีก ห้า ประตู เอฟ เอ คัพ หนึ่ง ลูกและคาราบาวคัพ หนึ่ง หน โดยชอคนนี้ได้เผยมาว่าเขามีฤดูกาลแรกที่ยอดเยี่ยมกับการเล่นให้กับทีมชุดใหญ่แบบเต็มตัว เห็นได้ชัดเลยว่าเขาเป็นจอมแอสซิสต์ที่เก่งตามธรรมชาตินะฤดูกาลนี้เขามีอัตราการทำประตูและก็สถิติที่ยอดเยี่ยมมากๆทั้งไม่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องและเขาก็ยังทำแอสซิสต์ได้เยอะอีกต่างหากในระดับหนึ่งพร้อมกันอีกด้วยสำหรับคนที่อายุน้อยแบบนี้แล้วก็การทำผลงานได้ดีในระดับนี้ในซีซั่นแรกก็ถือว่าต้องยอดเยี่ยมมากจริงๆครับ แน่นอนว่ามันยังมีอีกหลายอย่างที่เขาต้องเรียนรู้แต่ถ้าเกิดเขายังทำงานหนักแบบนี้ต่อไปและทำงานให้ดีที่สุดเท่าที่ตัวเองจะทำได้แบบนี้ไปทุกวันแล้วล่ะก็ผมก็มองไม่เห็นเหตุผลเลยว่าทำไมเราจึงไม่มีโอกาสเห็นเขากลายเป็นนักเตะแบบโรบินฟานเบอร์ซี่หรือนักเตะในสไตล์เดียวกันที่ทำประตูให้กับเราได้เป็นกอบเป็นกำในอนาคต นอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องที่น่าเหลือเชื่อมากๆเลยนะที่เขาถนัดทั้งสองเท้าอย่างสมบูรณ์แบบอีกด้วยซึ่งสมัยที่ผมเป็นเด็กกันเนาะมันก็มีเด็กหนุ่มที่ชื่อรูอิสเบเกอร์ที่เล่นให้กับเชลซีซึ่งถนัดทั้งสองเท้าเหมือนกันในบรรดาที่ผมรู้จักนะเขากับเมสันอาจจะเป็นแค่สองคนที่ถนัดทั้งสองเท้าแบบเต็มตัวเลยก็ว่าได้ โดยซึ่งที่จริงแล้วตอนที่ผมอยู่กับเซาท์แฮมป์ตันอดัมบาราน่าคนนั้นก็สามารถใช้ทั้งเท้าซ้ายและก็เท้าขวาได้ดีมากๆเช่นกันเช่นเดียวกับราเวลเมริสันซึ่งเป็นคนที่หลายคนพูดถึงกันเยอะมากในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ผมบอกได้เลยว่าเมสันกรีนวูดคนนี้เหนือกว่าทั้งสองคนในด้านนี้เลยทีเดียว นี่ก็เป็นคำพูดของทางลุคชอนะว่าที่บอกว่าไอ้หนูกรีนวูดคนนี้เป็นของดีโดยตามธรรมชาติเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นแล้วแมนยูนะฮะควรจะปลุกปั้นเขา และก็ให้โอกาสเขาในการลงเล่นให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพราะว่าอนาคตนั้นเราไม่แน่นะฮะอาจจะได้เห็น อาร์ วี พี number two นะฮะ หรือว่าโรบินฟานเบอร์ซี่แบบจูเนียร์ก็เป็นได้นะครับต้องรอดูกันต่อไปอนาคตของแมนยูอยู่ที่มือคุณแล้ว และนี่ก็เป็นสรุปข่าวรวมสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นนะฮะขอบคุณทุกคนนะครับติดตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณมากๆเลยครับ